มูลนิธิกสิกรไทย มอบชุดรับขวัญลูกน้อยในโครงการ แด่แม่และลูกน้อย ให้แม่ผู้ขาดแคลนจำนวน 2,000 ชุด เมื่อเร็วๆนี้ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกรมราชทัณฑ์ คุณจรรจรีย์ บุรณเวช กรรมการและเลขานุการมูลนิธิกสิกรไทย เดินหน้าสานต่อเจตนารมณ์ ให้ไทยด้วยใจ ด้วยการส่งมอบชุดรับขวัญลูกน้อย ภายใต้โครงการ แด่แม่และลูกน้อย ให้แก่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือ พม. และกรมราชทัณฑ์ โครงการแด่แม่และลูกน้อย จัดขึ้นเนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยส่งมอบกระเป๋าซึ่งมีของใช้จำเป็นในการดูแลเด็กแรกเกิดให้แม่ผู้ขาดแคลน โดยในกระเป๋าประกอบด้วยผ้าอ้อม ผ้าห่ม ของใช้เด็กเล็ก หนังสือคู่มือส่งเสริมการอ่าน นิทาน และของเล่นเสริมพัฒนาการ เพื่อเป็นสื่อกลางสร้างสายใยความรัก ความผูกพัน และความอบอุ่นระหว่างแม่กับลูก พร้อมสนับสนุนให้เด็กๆ ทุกคนเติบโตอย่างแข็งแรงทั้งกายและใจ ในปี 2568 นี้ มูลนิธิได้มอบกระเป๋าดังกล่าวให้แม่ผู้ขาดแคลนทั่วประเทศจำนวน 2,000 ชุด ผ่านสถานสงเคราะห์ สังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมราชทัณฑ์ ทัณฑสถานหญิง โรงพยาบาลต่างๆ พื้นที่ใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ ตลอดจนชุมชนที่ขาดโอกาส เพื่อให้ทุกครอบครัวได้เริ่มต้นการเลี้ยงดูลูกน้อยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป